The cabbage. Kill his whole family if you run up with the package. I just put a pack on the way to Bogota. Pack. Fuck his eyes out. Ain't no telling what he saw. I'ma watch out, I don't know if he'll talk.
สวัสดีครับผมวันนี้นะผมมาอยู่กับรถครอบครัว แต่เป็น 5 ที่นั่งกันบ้างนะสำหรับคันนี้เลย Honda Hr-v นะครับ 1.8 EL Top Sunroof ปี 2019 นะ และคันนี้ได้สีโดดเด่นมาก ๆ เลยนะ เป็น Passion Red Pearl นะ เป็นสีแดงมุกนั่นเอง คันนี้คุ้มสุด ๆ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิม 100%ได้ตัวท็อป ราคาถูกลงไปเยอะมากไปดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไรมาบ้าง ความโดดเด่นเป็นยังไง นั่งข้างหลังสบายไหมขนของได้เยอะหรือเปล่าไปดูกันครับ เอาละฮะ เรามาอยู่กับเจ้าคันนี้นะ เต็ม ๆ เลยนะ Honda Hr-v 1.8 EL นะครับผมเป็นตัวท็อป Sunroof ปี 2019 นะ และคันนี้อย่างที่ผมบอกนะ ได้สีเป็นแดงมุกเลยออกแดดเนี่ยจะสวยงามมาก ๆ ถ้าอยู่ในร่มจะออกเป็นสีส้ม ๆ นะครับผม เรามาเริ่มจากกระจังหน้าเลยนะ กระจังหน้าเป็นไง สีโครเมียม แต่ว่าจะออกแดดมันจะออกเป็นสีดำๆนะครับ ตัดกับสีตัวรถได้สวยงามมากๆเลยนะ และตรงเนี้ยเป็นเจาะจริงด้วยนะ เป็นรังผึ้งเจาะจริงนะครับผม ข้างล่างก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะ เป็นไงกระจังหน้าสีดำคมเข้มตัดกับสีตัวรถ ส่วนไฟก็นะครับ ไฟก็เป็น daytime running light พร้อม LED ด้วยนะ และคันนี้ มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ สวยงามจริง ๆ นะ มองรวมๆมันดูทันสมัย มันดูไม่เก่า มันดูไม่โบราณเลยนะ ล้อแม็กกันบ้าง ซุ้มล้อเห็นไหม สีดำตัดกับตัวรถทั้งคันนะครับ ซุ้มล้อล้อแม็กเนี่ยได้เป็น 5 ก้านนะ เป็นขอบ 17 และยางเป็นยางปี 2021 นะครับ ยังลึกๆอยู่เลยนะ ขับได้สบายๆเลยนะครับ เป็น 215 55 R17 นะครับผมขอบ 17 อย่างที่ผมบอกไป ตัวกระจกมองข้างตัดกับสีตัวรถนะครับ เป็นสีดำพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงนี้เลย และนี่เป็นไง มีกันสาดนะครับ คุมทั้ง 4 บานเลยนะ สีดำคมเข้มสวยงามนะครับผม เนี่ยเห็นไหมที่เปิดของ HR-V เขาจะเป็นเอกลักษณ์นะ เขาจะเป็นที่เปิดด้านนี้ นี่ แล้วก็เปิดตัวบานได้ประมาณ 80 องศานะฮะขึ้นลงสะดวกสบาย เดี๋ยวเรามาลองขึ้นลงให้นั่งกันจริง ๆ เลยนะ มาดูที่ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีฟินชาร์กไฟเบรกตรงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนตอนหลัง และมีไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะครับ ส่วนไฟท้ายก็นะ ชัดเจนอยู่แล้ว เอกลักษณ์ของทาง HR-V เขาเลยนะครับผมเป็นตัวใหญ่ ๆ เห็นชัดๆ พร้อมกับด้านล่างก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับผมสีดำตัดกับตัวรถเรามาดูกันดีกว่า นี่ เปิดเลย คันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับผมก็เป็นโช้คแล้วแต่ว่าก็เปิดขึ้นลงง่ายมาก ที่เก็บสัมภาระก่อนพับเบาะกว้างมากๆเลย ใส่ของได้เยอะมากๆนะครับ เรามาดูดีกว่าในส่วนของอุปกรณ์ช่วยเหลือเพิ่มเติม คันนี้อุปกรณ์แม่แรงนะครับ พร้อมยางอะไหล่ยังอยู่กันครบๆนะ เราไม่ได้เก็บไปไหนเลยเนี่ยยางอะไหล่เห็นไหมครับ ไม่มีรอยขยับนะ แน่นอนนะ รถจากไต้หวันหัวโต้รถบ้านแท้100%นะครับผม เรามาลองพับเบาะให้กันดูดีกว่า กดง่ายๆเลยพับเบาะลงไปนะครับ พอพับเบาะเสร็จเบาะก็ราบเรียบไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะทำให้เอาฟูกอ่ะมาปูนอนได้เลยด้วยความที่คันนี้เป็นซันรูฟนอนดูดาวสบายๆชิลๆนะครับเนี่ยพอพับไปปุ๊บ ไม่ต้องพูดถึงถุงก๊อฟเลยนะ ถุงอะไรก็ใส่ได้ ตู้เย็นยังใส่ได้เลยคันนี้กว้างขวางมากๆ แล้วก็สภาพยังใหม่มากๆนะครับผมไปเราไปดูในส่วนของ ตัวห้องคนขับดีกว่าว่าจะดีแค่ไหนเห็นไหมเนี่ยตัว Top RS นะครับผมไปดูดีกว่าว่าขับดีแค่ไหนไปดูเลย
The cabbage. Kill This whole family if you run up with the package. I just put a pack on the way to Bogota. Pack, fuck his eyes out, ain't no telling what he saw. I'ma watch out, I don't know if he'll talk. Get a chainsaw and I'ma saw our legs off. They know that we a gang, but
พอขึ้นมานั่งนะฮะอย่างแรกที่สัมผัสได้เลยคือเบาะนุ่มมากๆนะเบาะเป็นเบาะหนัง แล้วก็โอบกระชับตัวด้วยด้วยความที่ผมตัวใหญ่ มันก็จะเต็มแบบพอดีเลยนะ นั่งขับเนี่ยสบายแน่นอนนะครับ แล้วก็ได้นี่เลยปรับไฟฟ้าแต่ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งคนขับ ส่วนฝั่งผู้โดยสารข้างๆ ไม่มีเป็นปรับมือเป็น manual นะ นี่ ตรงนี้ต่อเลยดีกว่า ตรงนี้นะครับผมเป็น soft touch แล้วนะเป็นหนังแล้วนะ จับเนี่ยสัมผัสดีมากๆเลยเนี่ยทั้งบานเลยนะครับหุ้มหนังมาแล้ว ส่วนกระจกนะคะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าที่จริงเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแหละ แต่เป็นออโต้คู่หน้านะครับผมเนี่ยเปิดออกมาออโต้ที่พับเก็บก็เป็นออโต้เหมือนกันนะครับผมมาดูในส่วนของพวงมาลัยกันดีกว่า พวงมาลัยก็เป็น 3 ก้านนะฮะ เป็นทรงเอกลักษณ์ของทาง Honda เขามีmultifunction ด้วยนะครับ ในฝั่งด้านซ้าย แล้วก็กดรับสายวางสายได้เลยจากตรงนี้นะเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลย ส่วนฝั่งนี้ก็มาอยู่ในส่วนของ Cruise Control แล้วกดปุ๊บเพื่อเปิดใช้งานนะฮะ Cruise Main ที่หน้าจอขึ้นชัดเจนนะครับผม ถ้าอยากใช้ค่ะอยากขับไปที่ 80 กดเซต1ที ก็รถก็จะนิ่งอยู่ที่ 80 แต่คันนี้ไม่ใช่ Adaptive Cruise Control นะ และอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคันนี้มีไฟ Daytime Running Light เราก็สามารถปรับใช้ได้เลยนะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะ ในส่วนที่คอนโซลที่ผมบอกไปนะฮะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะ นี่เป็นไงเป็น2 layer ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวแอร์กว้างมากสำหรับคนนั่งด้านหลังนะ และส่วนคนขับก็แอร์อยู่ตรงนี้เป่าเข้าลำตัวเป่าเข้าหน้านี่สบายมากๆ ส่วนหน้าจอก็เป็นระบบสัมผัสนะครับผมเชื่อมต่อ FM AM Bluetooth ทุกอย่างได้หมดเลยนะครับรถปี 2019 ทำอะไรได้เยอะแยะมากมายอยู่แล้ว ส่วนแอร์ก็เป็นตรงนี้เลยนะฮะเป็นระบบสัมผัสนี่เป็นไงรถปี 19 ใครบอกว่าเอ้ยกลัวแอร์ไม่เย็นนี่ผมปลิวสลวยสวยเก๋นะฮะ แอร์เป็นระบบสัมผัสนะ สามารถกดได้จากหน้าจอตรงนี้เลย ปรับโหมดได้ทุกอย่างนะครับผมนี่คนใช้ Honda จะคล่องอยู่แล้ว แล้วก็พวก AC ทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลย และคันนี้ได้ปุ่ม Push Start มาแล้วด้วย มาดูในส่วนตรงเกียร์กันนะ เกียร์เนี่ยก็สามารถปรับได้เป็นโหมดสปอร์ตได้ด้วย แล้วเรามาดูกล้องหลังดีกว่าว่า Honda เขาจะชัดหรือเปล่า นี่กล้องหลังนะครับ ปรับได้ 3 ระดับแน่นอนก็คือเป็นแนวตรง แนวแบบทะแยงแล้วก็แนวมองจากพื้นดินลงไปนะครับผมกล้องค่อนข้างคมชัดนะและคันนี้มี Honda Lane Watch จากฝั่งซ้ายมือด้วย ให้มาฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะฮะ Honda เขาให้มาแบบนั้นนะครับผมไปเรามาดูกันต่อ ตัวเกียร์ก็สามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตพร้อมกับมี Paddle Shift นะผมลืมแจ้งไป สามารถเล่น Paddle Shift คู่กับเกียร์โหมดสปอร์ตได้คันนี้สนุกสนานมากๆขับขี่นะครับผมเบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า พร้อมกับเบรกโฮนะครับผมให้มาแล้วสวยงามมากๆ ที่พักแขนนะ สามารถเลื่อนขึ้นมาได้นิดนึง ก็สามารถทำให้วางได้ถนัดมือมากขึ้นนะครับ สามารถปรับระดับได้เลย และสามารถเปิดตรงนี้วางของวางอะไรได้อีกเยอะแยะนะครับ ส่วนตรงกลางก็สามารถวางแก้วน้ำวางแก้วเยติใหญ่ ๆ ได้เลยนะ ข้างบนไฮไลท์สุดๆ ที่ผมยังไม่ได้แจ้งไป นี่เลยนะฮะกระจกเป็นตัดแสงแล้วกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับสามารถกดเปิดปิดได้โอ้โหผมนี่ว้าวจริง Honda ไม่ค่อยได้ให้นะตัวทรงซิตี้ Civic บางรุ่นก็ไม่ได้ให้คันนี้ให้มาแล้วนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเลยนี่เปิดไปเลยเป็นตัวท็อปนะครับของฝั่ง EL แน่นอนว่ามีซันรูฟเนี่ยเปิดได้เลยสบายๆนะเป็นกระจกเต็มบานเปิดนี่เปิดได้ใหญ่ๆนะครับโอ้โหเป็นไงแดดแรงดีจริงๆนะคันนี้ตัวท็อปแล้วให้ซันรูฟมาด้วยเพื่อนๆที่กำลังมองหาอยู่คันนี้ราคาดีด้วยนะครับได้สีพิเศษไปเลยนะสีไข่มุกแบบสวยๆเด่นๆขับไปสะดุดตาแน่นอนเราไปดูที่นั่งตอนหลังดีกว่าว่าจะดีไหมจะนั่งได้สบายหรือเปล่าไปดูกันครับ
Cabbage. Kill his whole family if you run up with the package. I just put a pack on the way to Bogota. Pack. Fuck his eyes out, ain't no telling what he saw.
มาอยู่ในการนั่งตอนหลังกันดีกว่านะครับประตูเปิดได้กว้างทำให้ขึ้นลงได้ง่ายนะ HR-V เนี่ยข้างนอกอาจจะดูเหมือนเล็กแต่ข้างในกว้างขวางมากๆนะครับผมนี่เป็นไงเบาะนี้ไม่ได้ขยับเลยนะจากที่ผมนั่งไปเมื่อกี้ขาก็ยังเหลือๆเฮดรูมก็ยังเหลือๆนะครับข้างนอกดูเล็กก็จริงแต่ข้างในกว้างขวางนะแต่ว่าตินิดนึงนะไม่มีแอร์ตอนหลังนะครับผมใครที่จะซื้อก็นี่เป็นจุดสังเกตหนึ่งจุดนะไม่มีแอร์ตอนหลังแต่อย่างที่ผมบอกว่าแอร์ข้างหน้ามันกว้างมากๆแล้วมันแรงมากๆนะด้วยความที่โอเคมันกว้างก็จริงแต่ภายนอกพอมันไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นใช่ไหมแต่เขาจัดสรรปันส่วนให้อุปกรณ์ต่างๆมันอยู่ในที่ที่เหมาะสมทำให้ห้องโดยสารเนี่ยดูกว้างแอร์มันเลยส่งถึงนะครับผมก็ยังใช้ได้เนี่ยผมนั่งก็ยังไม่มีเหงื่อนะไม่มีเหงื่อเลยขนาดเดินออกไปกลางแดดถ่ายรีวิวเข้ามานั่งก็ยังรู้สึกเย็นสบายพร้อมกับที่พักแขนนะครับแต่เป็นที่พักแขนเล็กๆนะก็สามารถพักได้เพราะว่ามันเป็นตัวล็อกพอดีก็อยู่ในตำแหน่งที่โอเคมากๆมีด้ามจับมีที่เก็บสัมภาระตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำส่วนลำโพงก็มีให้อีก2จุดในส่วนนี้นะครับกระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้าอย่างที่ผมบอกนะครับแต่ไม่ใช่ออโต้นะ ที่เปิดก็เป็นโครเมียมเป็นพลาสติกขึ้นรูปแต่ว่าทำเป็นสีโครเมียมก็ยังให้มาครบคันพับเบาะก็อย่างที่ผมบอกไปพับเบาะแยกเป็น 60-40 หลังคา panoramic sunroof ที่ใหญ่มากๆในราคาที่ผมบอกเลยว่าทุกคนเอื้อมถึงอย่างแน่นอนนะครับไปเราไปอยู่ใน part สรุปกันดีกว่าว่าราคาจะเท่าไหร่แล้วเพื่อนๆที่อยากได้ต้องโทรเบอร์ไหนมีโปรโมชั่นอะไรไหมไปดูกันครับ มาอยู่ใน part สรุปของเจ้า Honda HR-V นะครับ 1.8 EL Top Sunroof ปี 2019 นะ คันนี้ได้สภาพเหมือนป้ายแดงในราคาเพียง 759,000 บาทเท่านั้นนะ ประหยัดไปเยอะมากๆ และได้สีพิเศษคันนี้ด้วยนะครับผม ใครที่อยากได้ ใครที่สนใจโทรตรงมาได้ที่เบอร์ 061-674-5885 หรืออยากขับมาดูตัวจริงก็ถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามสมาคมชาวปักษ์ใต้ก่อนถึงเนติบัณฑิตนะครับผม ขับมาง่ายๆเลย Search Google Map เขียน one2auto เจอแน่นอนนะฮะ รถดี รถสวย รถบ้านแท้ 100% พร้อมมีสถาบันการเงินรองรับมากกว่า 10 สถาบันนะ จัดได้ผ่านทุกเงื่อนไขอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาติดอะไรเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับปรึกษาเคสฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะ ใครที่อยากได้คันนี้ก็รีบนิดนึงนะครับผมว่าคันนี้ฮอตแน่นอนเพิ่งเข้ามาเลยนะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่อยากให้ผมรีวิวรถอะไร อยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวทางทีมงานจะมารีวิวรถที่เพื่อนๆสนใจและที่เต็นท์ ONE2AUTO มีอย่างแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ IT ด้วยนะ one2auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมสวัสดีครับ
Hot like a sauna, busting up and I'm trying to whip an anaconda. Jumping in the water, trying to slip across the border.
วู้ วู้
Got cigars out, got me big by Piranha.
วู้
Out, bag it, bag of money, know I gotta have it. Savage, but I'm still a gentleman in Cali. Static, nigga turn him in about the cabbage. Kill his whole family if you run up with the package. I just put a pack on the way to Bogota. Pack, poke his eyes out, and I'm telling what he saw. I'ma watch out, I don't know if he'll talk. Get a chainsaw and I'ma saw our legs off. They know that we a gang, but they say that we a ring. Investigating, taking pictures of the whole team. Undercover trying to do his thing. 10 mil on a plane going straight to middle.
Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut throat like Pablo. Cut throat. Chop trees with the Draco. Draco. On the north got Diego. Diego. Say hasta luego. Movie in rapping kilo. Yeah. Snub nose with potato. Hey. Cold gang with the cocaine. Cold. The more money make more rain. Pouring up a paint while I'm back in propane. Point blank range, give a nigga nose range. Skip to my loo with the pack and the cat. Jiffy, Lou with the bricks, where they at? Dripping, ooze, the paddock all wet. Birds in the truck, they ain't leaving out the nest. Get pie face set like meth. Yup, running with the pack, got slept. Hands in the cookie jar, cut his finger off. Nigga being greedy, we gon' cut his tummy out. 100 bricks on the road, took a couple routes. Plush mama house, Hermes and Fendi couch. I ain't really with the razzle dazzle. Knock him out, but then I throw him off the boat paddle. Go to Tijuana, put the kilo on the saddle. Sack him, hit a lick and cop a pterodactyl. Pap him, chop a biting down like an apple. Match it with the acres with the horses in the cattle. Like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut throat like Pablo. Cut throat. Chop trees with the Draco. Draco. On the north got Diego. Diego. Say hasta luego. Movie in rapping kilo. Yeah. Snub nose with potato.